อันนี้ อันนี้เป็นกระเป๋า อันนี้ขวดน้ำสองขวดนะลูก ขวดน้ำสองขวด ขวดลิตร ขวดเขาเรียกว่าขวดห้าลิตร ขวดแบบเนี้ยม็อก นี่นี่นี่มาดูสิลูก ขวดแบบเนี้ย อันนี้กำลังจะปฏิบัติโคมไฟเป็นโคมไฟนะคะ เนี่ยขวดแบบเนี้ย ขวดแบบนี้เอามาต่อกันเป็นกระเป๋า
อ่า
นะคะ เอามาต่อกันเป็นกระเป๋า
เอออาจารย์แจ็คอาจารย์แจ็คมานี่ อันนี้ อันนี้เอาไปทำอะไรนะครับแม่ครับ
นะ อ่ะกระเป๋าเวลา
กระเป๋า
gift shop ต่างๆ
อ่าก็จะได้
เราไปถือค่ะ
อันนี้ แล้วแล้วอันนี้ครับ นี่นี่อันนี้คืออะไร
อันก็เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะหลากสีแล้ว
อันนี้ก็เหมือนกันแต่หลากสี อ๋ออาจารย์ราชวุฒิดู
ตกแต่งให้มันหลากสีขึ้นมา
อ่า
นี่ฝาขวดที่เขาเปิดเอาไปขายแล้วเอาตัว
อันนี้
อันนี้อันนี้
ขวดไปขายนะ
อันนี้
ฝาขวด
อันนี้พลาสติก
อ่า
มันหลายข้างในผลมันหลาย
เราล้างแล้ว
อ่า
ล้างเสร็จแล้วเรามาใส่ขวดน้ำดื่ม
ข้างข้างในคืออะไรครับนี่ข้างข้างในพลาสติก
พลาสติก ค่ะ
ถุง
แล้วก็
พลาสติกถุงพลาสติก
เราเอาไปให้เด็กนั่ง
อ่า
เก้าอี้เด็กอาจารย์นั่งได้นะคะลอง
นั่ง นั่งได้ นั่งอย่างนี้ใช่ไหมโทษทีนั่งอย่างนี้
เอาลองค่ะนั่ง ค่ะ
เออ
อันนี้ของเด็ก
นี่นั่งได้เออ
อ่า
นี่นี่ตัวนี้
เอาตัวนี้มาสิม็อก
เนี่ยเป็นขยะ เออ
เออ
เอาท่า
ค่ะต่อไปนะคะอันนี้เป็นถัง
แล้วแล้วตัวนี้
อันนี้ถังสีโซฟาถังสี
อ่า อันนี้เป็นโซฟาถังสี เอาออกได้เนาะ
เอาออกได้เลยค่ะ ออกได้เลย
เออ เนี่ยจะส่งไปนู่นเนี่ย
อ่ะ
ถุงกาแฟถุงโอวัล
ระดับประเทศเหมือนกันเลย
อันนี้สี
ตินที่กินแล้วเนี่ย
อันนี้ถัง
อัน
ที่มาเฮ็ด
สี
นี้สีนะลูก
มาให้
อ่า
เฮ็ดเป็นกระเป๋า
แล้วเราเอาเชือก
เชือก
เชือกมาเกลียว
มาเกลียว
แล้วเป็นเก้าอี้นั่งคุยกันจิบกาแฟจิบ
เก้าอี้ อันนี้ก็นั่งอีกอาจารย์ราชวุฒินั่งนี่ไหม
อ่าจิบกาแฟ
มันมีโต๊ะมนนี่อย่างเนี่ยตั้งหลายๆ
เออ
อ่าเอาตัวนั้นมาส่ง
อันนี้อันนี้ก็นั่งได้นี่ นี่ถังสีนี่
เอามาอีกก็ได้ป่ะ
อันนี้พอแล้ว อ่า ตอน
นั่งได้
ต่อไปนะคะ
อันนี้คือ
ขยะทั่วไปที่เรากำจัดไม่ได้
อ่า นี่
เผาก็สลายย่อยสลายยาก ทำยังไง
อ่า
ชาวบ้านเขาก็จะ ซักผ้าเสร็จปุ๊บ ปรับผ้านุ่ม เขาก็เอามาให้กองทุน
แม่นั่งได้ไหม
โอ้ยคน
นั่งได้
ร้อยโล
ร้อยโลก็ได้
นี่นั่งได้
ร้อยโลค่ะ
อ่า
ร้อยโลนะคะ นอน นั่ง
แล้วกระเป๋าอะไรกันคุณแม่
เอานี่เศษ
นี่
อันนี้เศษกาแฟโอวัล
กาแฟโอวัลติน
นี่
ติน
นี่ก็ทำเป็นกระเป๋า
เดี๋ยวทำเยอะแยะ
อ่า ใส่เอาไว้ใส่เอกสาร
อ่า อ่า
ไว้ใส่เอกสารขาย
ทำเยอะมันแค่สองล้านไปฝากก็ได้
แม่เนี่ยมันก็ดูอีกดีอีกรูปแบบแม่นั่งเลยนั่งเลยแม่ เออ นี่ อันนี้ก็นี่ก็ทำเป็นไอ้ตัวนี้ได้
<laughs>
อันนี้เอาเฮ็ดเอียงฝา
นี่นะ
อันนี้ไว้ไว้ปากกาเนี่ยยางลบดินสอแล้วแต่เราจะทำ
อันนี้ อ่า
นี่ฝาฝาฝา
ฝา
ฝาขวดน้ำ
ฝาขวด
ใส่อันนี้ก็ได้
พลาสติกน่ะ
ใส่ปากกา
ใช่ไหม
จ้า
อ่า
ใส่อะไรก็ได้
มาเอาเอาโทรศัพท์วางไว้
ใส่แบบนี้ก็ได้
เออ
ปั๊บ
ไอ้โทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมเออ
โทรศัพท์วางก็ได้ ค่ะ
ประโยชน์ที่ว่าเขาก็เอาทิ้งน่ะ
พวกดินสอพวกยางลบวางสำนักงานก็ได้
อ่า อันนี้คือ อ๋อ โอเค ถือว่ามาวันนี้ได้อะไรครบถ้วนสมบูรณ์มากเลยคุณแม่
ทำเยอะทางในน่ะเยอะ
ค่ะ
นี่คือของขายบ่ได้น่ะที่ว่าขายบ่ได้เนี่ยนะ
อืม อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ขายไม่ได้
ไปจัดบูธใส่นี่ไม่ได้คนขอซื้อเนี่ย
ค่ะ โซฟาโซฟาแดงนั่นก็มี
ปกติถ้าเป็นแบบนี้เขาก็เอาทิ้งเฉยๆมันมาครบแบบเนี้ย
ค่ะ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 
เออแล้วก็มานี้มาใส่ก็ได้แบบนี้
ค่ะ
ซื้อเสีย
ชื่อของเขานี่ชื่อชื่อว่าเปลหอม
นี่เปหอม
ไปที่ไหนสร้างชื่อเสียงให้กับเทศบาลบ้านค่ายที่สุด
เหรอครับ
ร้อยกว่าโล
เนี่ย
รับน้ำหนักได้ร้อยโลร้อยกว่าโลได้
ใช้ได้ อ๋อ โอ้ นี่ครับ
อันนี้โซฟาขวดน้ำใหญ่
นี่โซฟาขวดน้ำใหญ่คือทำยังไงแม่ อ๋ออันนี้
เอาเบาะเอาเบาะมาตั้งเรียงแล้วก็แล้วก็นั่ง
นั่งอย่างนี้นั่งได้
ค่ะ เอาเบาะมาวางวางวางแล้วก็นั่งได้
ดีก็ก่อนฟางดีแล้วเนาะเนาะ
<laughs> ดีก็ก้อนฟางอยู่ค่ะ
เออ
<laughs>
เออ